ไม่ได้ผิดโผอะไรครับลิลิยงตุลามอเล็กซานโดรเนสตาและมาซิโมออตโตครับผมเฮ้ยได้จริงๆด้วย <laughs> ขอบคุณจ้าพี่โคจ๋านึกว่าจะเงียบแล้วจ้า
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับผมตื่นมาก็เปิดแพ็กกันเลยนะครับผมมาดูซิว่าได้ใครละครับคนแรกของผมเปล่าครับอันนี้ผมเปิดเล่นๆ แพ็ค standard นะครับผมที่ได้มาจากลีกเม็กซิโกเนาะไม่เป็นไรเอ้ยลีกตุรกีนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมขำๆเอ้ยลีกเม็กซิโกเนี่ยช่างมันเถอะนะครับก็เปิดเอาฮาๆไปนี่แหละครับผมคงไม่ฮาหรอกนะก็มีแพ็คใหม่มาทุกวันจันทร์อยู่แล้ว9โมงเช้านะครับผมซึ่งพักหลังนี้หลายคนก็ทราบกันล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับเราก็เดากันไม่ยากจากการ์ดไฮไลท์ที่มันออกมาในแอป Database นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไม่รู้ว่ามีคนเปิดตามล่าหรือเปล่าครับกับตำนาน Italian League Guardian นะครับผมไม่มีเปิดฟรีอยากได้ต้องใช้ทองเปิดนะครับไม่ใช่แพ็คเก่านี่ไงล่ะครับแพ็คนี้นี่เองไม่ได้ผิดโผอะไรครับลิลิยงตุลามอเล็กซานโดรเนสตาและมาซิโมออตโตครับผมก็เป็น3ตำนานแนวรับของซีรีอาลิลิยงตุลามมากับร่างของแบ็คขวานะครับยูเวนตุสแบ็คขวานะครับผมกับสไตล์ defensive full back เป็นแบ็คสายเกมรับนะครับผมอเล็กซานโดรเนสตาสุดหล่อนะกบนะครับมากับร่าง Destroyer ลาซิโออินซีฟ้าขาวนะครับผมปี 1999-2000 ปีที่ลาซิโอคว้าแชมป์อินซีรีอาอิตาลีในปีนั้นนะผมโคตรชอบเลยปีนี้ของลาซิโอเนี่ยมีแต่นักเตะที่แบบประทับใจผมมากนะครับในฤดูกาลนั้นเปาโลเนโกรจูเซเป้ฟารารีเนสเตอร์เซนซินีกองหลังเนาะจูเซเป้พันคาโลเฟอร์นันโดโคโตกองกลางก็จะมีงูแมวเซาเนาะเซโจคอนไคเซานะครับอเลนบ็อกซิกกองหน้ามาเซโลซาลาสโอ้โห มี epic ร่างลาซิโอนี่น่าจะเป็นตัวแรกเลยป่ะในเกมนะถ้าจำไม่ผิดนะอนาคตก็อาจจะมีซาลาสร่างของลาซิโอนะครับแต่ผมคิดถึงใครรู้ป่ะคาดิโอโลเปสแต่โลเปสไม่ได้อยู่ในชุดแชมป์ของลาซิโอนะครับเป็นย้ายมาทีหลังนะครับแล้วก็เฮอร์นันเคสโปด้วยกองกลางก็จะมีพวกคนเซบาสเตียนเวลอนนะครับมาเทียสอัลเมดานะตัวรับนะครับเดยันสแตนโควิดพาเวลเนตเวดด้วยนะครับหลังจากนั้นเนตเวดก็ย้ายไปยูเว่นะครับโคตรคิดถึงซินิซ่ามิไฮโลวิชนะครับผมจอมปั่นฟรีคิกด้วยโอ้โหเยอะครับผมแล้วก็พี่งอกนะครับฟาบิโอลาวาเนลี่นะครับผมหลายตัวนะฮะคือตอนนั้นนะผมเป็นแฟนตัวยงของลาซิโอเลยนะฤดูกาลนั้นนะครับแล้วนักกบมากับร่างนี้นี่คือตัวที่ผมชอบมากที่สุดอะเนสต้าในชุดลาซิโอชุดนั้นนะเนสต้านี่คือผมชอบมากสุดแล้วมากับร่างลาซิโอแต่อยากให้มีตัวอื่นๆไงถ้ามันมีตัวอื่นเราก็สามารถที่จะทำลาซิโอ full ลาซิโอแบบสวยๆได้นะครับส่วนลิยงตูลามนะครับผมจริงๆอ่ะผมอยากให้มาในร่างของเซนเตอร์มากกว่านะครับนี่ก็มาในร่างของแบ็คขวานะครับกับฤดูกาล 2001-2002 ฤดูกาลนั้นก็ได้แชมป์กัลโช่ซีเรียอาเหมือนกันนะครับเจจิบุฟฟอนแน่นอนเปาโลมันเตโลนะครับยืนเซนเตอร์คู่กับอีกอร์ทูดอร์นะครับอีกอร์ทูดอร์นี่คือคนเล่น Winning สมัยก่อนก็จะแบบแซวๆหน่อยนะครับทูดอร์ไง2อะไรเงี้ย <laughs> มาร์คยูเลโนเจลูก้าซัมบอตตากองหลังนะแล้วก็กองกลางก็จะมีอันโตนิโอคอนเต้นะฮะสมัยเป็นนักเตะอยู่นะครับพาเวลเนตเวดนี่เนตเวดก็ย้ายมายูเว่เนี่ยปีนี้แหละหลังจากที่ได้แชมป์กับลาซิโอเนาะอาเซซิโอทักเคเนไดนะเอ็ดการ์ดาวิดเนี่ยกองหน้าก็จะเป็นพวกอเลสซานโดเดลเปียโรนะครับมาเซโลซาลาสนี่ก็ย้ายมาจากลาซิโอเหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าทีมเกือบแตกนะครับ <laughs> หลังจากได้แชมป์ลาซิโอดาวิดเตเซเก้ในกองหน้ายุคนั้นของลาซิโอนะครับดิดิยงตูรามนะครับผมตำนานใหม่เหมือนกันนะตำนานตูรามนี่ยังไม่เคยเข้าเกมมาก่อนเลยนะครับนี่เป็นครั้งแรกของเขาที่อยู่ในเกม eFootball ที่เป็นร่างตำนานนะครับผมส่วนมัตสึโมออโดก็เหมือนกันครับผมก็เป็นตำนานใหม่ที่เข้าเกมมาเหมือนกันนะครับฤดูกาลนั้น 2007-2008 ของ AC มิลานครับฤดูกาลนั้นในซีรีอาเนี่ยมิลานได้อันดับที่5นะครับแต่ว่าได้แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพก็เดี๋ยวในคลิปรีวิวจะมีรายละเอียดมาให้รับชมกันนะที่มาที่ไปผลงานในฤดูกาลนั้นเป็นยังไงนะครับมิลานฤดูกาลนั้นก็มีประตูเป็นดีด้านะครับผมกองหลังก็จะเป็นคาฟูเปาโลมาลดินีคาคาคาราเซ่ดาริโอซิมิกจูเซเป้ฟาวารีเนี่ยก็ย้ายมาจากลาซิโอเหมือนกันนะฮะ <laughs> กองกลางก็จะมีคาเลนซีดอฟกองหลังก็มีเนสต้าเหมือนกันนะที่ย้ายมาจากลาซิโอหลังจากนั้นนะมีกาก้าอันเดียปีโลแซจินโยก็มีนะและที่สำคัญกองหน้านะครับโรนัลโด R9 นะครับผมก็อยู่ในชุดนี้เหมือนกันครับอเล็กซานโดปาโต้นะครับปาโต้ก็เคยมีร่างที่อยู่ในลีกอเมริกานะไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับอัลเบโตจิราดิโนอะไรเงี้ยมันก็คลาสสิกนะถ้าเป็นพวกซีรีอาสมัยก่อนนะครับมีแต่ตัวดังๆเก่งๆนะครับดูบอลอิตาลีแล้วโคตรได้อรรถรสแต่ปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพวกเราน่าจะดูพรีเมียร์ลีกกันมากกว่านะในปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเป็นตำนานนี่คือต้องยกให้อิตาลีด้วยนะครับผมสมัยก่อนนี่คือโคตรสุดจริงๆนะครับผมตันกันเท่าไหร่บ้างครับทั้ง3ตัวนี้ลินิยงตูลามตันมาตรฐานแบบ103นะครับแบบโค้ด88 103นะครับผมแต่ว่าถ้าปรับหรือว่าใช้โค้ดบูสอลองโซอาจจะมากกว่านั้นนะครับแต่มาตรฐาน103นะครับสำหรับลิยงตูลามครับส่วนนักกบนะครับอเลสซานโดเนสตา102นะครับแบบมาตรฐานนะครับอลองโซได้เท่าไหร่อาจจะมากกว่านี้ไหมแต่ออตโด99เองว่ะมิน่าไม่เปิดตัวด้วยไม่ประกาศในรายชื่อตำนานที่จะมานะครับออตโดมาตรฐาน99นะครับผมเพราะว่าค่าพลังเริ่มต้นมันเวล1มัน81เองนะฮะแต่ไม่รู้ว่าอลองโซจะได้9อลองโซเพิ่ม speed ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่า speed ต้นนะไม่รู้ว่าจะไป100หรือเปล่านะครับหรือว่าจะปรับได้100หรือเปล่านะครับสำหรับมาซูโมออโดนี่คือมาตรฐานนะครับณตอนที่อัดคลิปอยู่นี่คือแบบ real ๆตอนแพ็คมาวินาทีแรกเลยนะครับยังไม่ได้ลองปรับยังไม่ได้ลองดูอะไรเลยนะครับผมส่วนการ์ดไฮไลท์ในแพ็คนี้ค่าพลังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผมตัวที่สูงที่สุดก็คือจะเป็นดิโลเรนโซนะครับผมแบ็คขวาของนาโปลีก็99มาตรฐานนะครับไม่รู้ว่า ชาบีอลองโซจะเท่าไหร่นะครับผมส่วนตัวอื่นก็จะ96 97ประมาณนี้97 98นะครับผมไม่มีการ์ดไฮไลท์ตัวไหนถึง100เลยนะครับจะเปิดกันหรือเปล่าครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูไฮไลท์หน่อยนะครับผมดู teaser หน่อยนะครับว่าเกมทำออกมาออกเป็นยังไงนะครับสำหรับ3 epic ใหม่ในแพ็คนี้นะครับนี่ ดูฮะ teaser ก็บ่งบอกได้ในบางอย่างนะครับว่าเก่งด้านไหนนี่มีบางบอลครับความแข็งแกร่งนะฮะ มีบางบอลมีจังหวะบางบอลด้วยนะครับฝากแล้วไปชิ่ง one two แล้วเปิดครับ cross จะเป็นแบบ early cross หรือเปล่าแต่ว่าเป็น defensive fullback ด้วยนะครับเรดิยงตูลามฮะ booster โอ้โหขวาเปิดเข้าไปแล้วก็ใครหม่งไม่รู้ครับผม ตัว dummy นะฮะ ไม่ได้เล่นบล็อกเด้งครับเนสต้าครับนี่สกัดบอลได้แล้วจ่ายนะครับ The Destroyer นะฮะตัวทำลายเกมตัวตัดเกมนะครับเมื่อกี้ก็ลืมกดดูว่าเป็น booster อะไรนะครับเนี่ย booster จะเหมาะกับการ์ด ประเภทหรือตำแหน่งของเขาในแต่ละตำแหน่งหรือเปล่านะครับกับตันทีมนะกบแต่ทำโมเดลมาไม่เหมือนตัวจริงเท่าไหร่เลยนะหน้าผากถึกๆไปหน่อยนะฮะ นี่มี chop turn ด้วยครับผมมาซูโมออโต้ มี chop turn ซะด้วยนี่ก็ตำนานใหม่นะนี่ไม่เคยเข้าเกมมาในร่างของ Epic เหมือนกันนะครับผมนี่ดักบอลได้เสียบแล้วก็ มี teaser ยิงจุดโทษด้วยเหรอ มี teaser ยิงจุดโทษได้จาก ซูเปอร์คัพหรือเปล่าอ๋อน่าจะ open play ด้วยนะครับยิงจุดโทษเข้าแล้วก็รีบเก็บบอลนะครับ โอเคมา ขอดูแป๊บหนึ่งว่า ไอ้ booster อะไรเมื่อกี้ลืมดู Dribbling นะครับผม เพิ่มเกมรับเข้าปะทะบอล speed stamina ก็เป็น booster ของ แบ็กนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าในการไปยืนเซนเตอร์เดี๋ยวยังไงจะรีวิวให้รับชมกันนะครับผม shutdown ครับผม shutdown ไม่ใช่ shutdown คอมพิวเตอร์นะ shutdown booster ของเนสต้านะครับก็เพิ่มเกมรับเข้าปะทะบอลนะครับ speed ด้วยนะฮะส่วนออตโดนะครับ hard worker ฮะเพิ่มพวกความอึด stamina ความแข็งแกร่งนะครับผม speed ต้นและความดุดันนะครับผมเปิดกันหรือเปล่าครับพี่น้องครับตำนานใหม่ Italian League Guardians Epic แนวรับของอิตาลีขออนุญาตร่วมสนุกและกันนะครับกด900สักรอบหนึ่งนะกด10สักรอบหนึ่งคนจะมามันก็จะมาครับคนจะแตกมันก็จะแตกนะครับผมกด10กด10ตัวครั้งหนึ่งอะครับมาหลายรอบแล้วนะแพ็ควันจันทร์แล้วก็พักหลังนี้ได้ epic เกือบทุกรอบเลยนะครั้งที่แล้วก็ได้เหมือนกันนะครับครั้งที่แล้วนี่ได้โอเว่นไปด้วยนะครับผมสวยๆนะฮะครั้งนี้ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับขอตูลามและเนสตาและออตโด <laughs> ขอ3ตัวเลยหรือเปล่าครับขอให้ชื่นใจอีกสักหนึ่งแพ็คนะครับพี่โคจ๋าพี่โคจ๋าจุ๊บจุ๊บพี่โคจ๋าจุ๊บจุ๊บขอตำนาน epic ให้ผมอีกหนึ่งรอบนะครับกด10ทีเดียวรู้เรื่องครับผมขออีกสักหนึ่งแพ็คได้ไหมครับพี่โคจ๋าจุ๊บจุ๊บ1 2 3ไปเลย มาไหมมาไหมแตกไหมขาว ขาวว่ะ ขาวว่ะขาวเพียวว่ะ ไม่มีเลเซอร์ด้วยฮะ พี่โคบอกว่าได้ไปหลายรอบแล้ว รอบนี้เลยไม่ให้ครับเอาไปเลย99 ไฮไลท์ก็ไม่ได้สักตัว <laughs> ตัวดีสุดคือตัว4ดาวด้วย โธ่ หมดกันบารมีที่สั่งสมมาหมดกันโอ้โห มีงบอยู่แค่500เหลืออีกแค่580นะครับอ่ะขอลองต่อสิเผื่อฟุกครับอีกทีละ100อ่ะ เผื่อ มา ฮึบ อันนี้ขาวปั๊บเข้าไป น่าจะเติมเพิ่มไม่ครบอีกสัก900เนาะขี้เกียจนะครับขี้เกียจสลับ ID เนี่ยมันอยู่ในแอปโคนนะฮะมันเติมไม่ได้นะ ฮึบไป มา ขาว ตูเล่ หน้าการ์ตูน อีก300เท่านั้นครับสอยดาวดึงได้ไหมฮึบ มาโอ้โห เฮ้ยแพ็คนี้ผมเกลือเฮ้ย ได้การไฮไลท์ดิโรเลนโซ่ไงการไฮไลท์ที่สูงสุดตอนนี้นะครับ99ได้มาตัวหนึ่งยังดีเว้ย
Okay.
ไม่มีแสงไม่มีสีมาเงียบๆครับผมได้มา1ตัวว่ะการไฮไลท์อ่ะปลอบใจไป1ตัวฮะนาโปลีผมทำ full team เนี่ยนาโปลีไว้ด้วยนะแพ็คไอดีเนี่ยแต่ว่า การหมดอายุเยอะมากนะครับผม อีก200ฮึบเฮ้ยได้จริงๆด้วย <laughs> ขอบคุณจ้าพี่โคจ๋านึกว่าจะเงียบแล้วจ้าขอใครดีขอใครดีตูลามตูลามโอ้โหอัดโด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะยังดีปลอบใจ ปลอบใจให้น้องหน่อยดีก็ไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย แหม มัสโลแค่เข้าไป ออส โด ไม่ใช่โรนัลโดแต่ผมเป็นออสโดครับผม ยังดียังดียังดีปลอบใจมาให้ผม1ดอกครับพี่โคขอบคุณมากขอบคุณมากเหลือ 180 บาทเอาไว้ซื้อทุเรียนลูกนึงได้ป่ะไม่ได้หรอกได้โลเดียว นะเพราะฉะนั้นเปิดไปเลยฮึบ อีกรอบเผื่อฟุกเผื่อฟุกเผื่อฟุกติดต่อกันแน่คงไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นนะอ่ะโอเคครับทุกคนก็โอ้ยได้การ์ตูนเพียบเลย ใครเปิดนะครับคอมเมนต์แสดงความเห็นกันหน่อยนะครับผมแล้ว ทำ full team กันหรือเปล่านะครับผมยูเวนตุสมิลานนะแล้วหมดกันไปเท่าไหร่จะเปิดหรือไม่หรือว่าจะเก็บทองไว้เปิดตามล่าแพ็คอื่นนะฮะหรือว่าเอ้ยผมไม่ค่อยดูเลยครับผมซีรีส์อาร์สมัยก่อนนะผมต้องรอแพ็คพรีเมียร์ลีกนะครับก็ว่ากันไปนะครับเห็นนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปรีวิวนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
You called my soul when I was falling.